วันนี้พ่อใหญ่หาญเดินทางมาที่ อำเภอขุขันธ์นะครับ มาช่วยดู ร้อยยี่สิบ Mark Five คันนี้รุ่นธรรมดานะฮะ เจ้าของบอกมันช้ามันอืดมาก็ตาม step แหละครับพ่อใหญ่ก็วัดแรงดันต่ำตั้งขึ้นมาที่ ห้าร้อย พี เอส ไอ แล้วแรงดันสูงแล้วเราก็ จัดไปที่ ห้าพัน พี เอส ไอ ทุกตัวไปเลย ที่เหลือก็มีของ สวิงนะเอาต่ำลงมาหน่อย สามพันแปดร้อย พี เอส ไอ control มือวัดแล้วครับคันนี้ปกติดีนะฮะ ส่งไป ห้าร้อย พี เอส ไอ สั่งจ่ายมาที่ ห้าร้อย พี เอส ไอ ไม่มีปัญหา ที่รถช้าก็เพราะว่า ปรับ flow ไว้นานแล้วนะครับ ไม่ได้ปรับ flow เพิ่ม ใหญ่ก็เลยมาช่วยปรับ flow เพิ่มขึ้นมา เต็มพิกัดเลยตรงนี้ test ดูความเร็วสูงสุด เครื่องสู้ได้ไหม ถือว่าโอเคนะครับ เครื่องสู้ได้ก็ได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้วครับเนี่ยยาม เดินทางมาที่ขุขันธ์ครับวันนี้ ช่วงนี้ ตรวจเยี่ยม ตรวจเยี่ยม ตรวจเยี่ยมทีมงานนะครับ โอเคครับผม